สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ช็อกวงการ อดีตดาราเด็กเสียชีวิตกะทันหัน เสพยาเกินขนาด เปิดสาเหตุอดีตดาราเด็กชื่อดัง อีวาน เอลลิงสัน เอวันเอลิงเซน เสียชีวิตกะทันหันเพราะใช้ยาเฟนทานิลเกินขนาด แผนกในอำเภอชันสูตรศพของซันเบอร์นาร์ดิโนคันทรีเสร็จสิ้นการสอบสวนและได้เปิดเผยกับเว็บไซต์ TMZ ว่านักแสดงผู้ล่วงลับเสียชีวิตจากการใช้ยาเฟนทานิลเกินขนาดโดยไม่ตั้งใจ อีวานถูกพบว่าเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤศจิกายน ที่บ้านอันเงียบสงบในซานเบอร์นาร์ดิโนรัฐแคลิฟอร์เนีย เจ้าหน้าที่กล่าวว่าไม่มีการกระทำผิดกฎหมายใด ๆ ที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายยังพบอุปกรณ์ยาเสพติดในที่เกิดเหตุอีกด้วย เป็นที่จดจำได้ดีที่สุดว่า อีวานได้แสดงประกบคาเมรอน ดีแอสในภาพยนตร์เรื่อง My Sister's Keeper ปี 2009 ซึ่งเขารับบทเป็นลูกชายวัยรุ่นของเธอนอกจากนี้เขายังมีชื่อเสียงจากบทบาทซ้ำซากของเขาในฐานะไทฮาร์มอนใน CSI Miami อีกด้วย แม้ว่าเขาจะเริ่มต้นอาชีพในวงการฮอลลีวูดเมื่ออายุ 13 ปี แต่ปี 2010 เขาก็เริ่มไม่มีผลงานการแสดงใด ๆ อีกเลย ก่อนจะเสียชีวิตในที่สุดในวัยเพียง 35 ปี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ